Come on Tama เย้ยเธอจะ win มั่งไหมโกชิปแม่งอ่า แต่วันนี้ครับเกิดผม bankgarmo เกม caster แคสเกม Umamusume Pretty Derby เกมฝึกสาวมาอีกเช่นเคยผมนะครั้งนี้อีกครั้งการแข่ง Champion Meeting CM ครับผมนะ CM นี้ต้องบอกเลยว่าเป็น CM ที่ผมเตรียมตัวน้อยมากจริงๆครับผมนะ เพราะว่าเดือนนี้ตั้งแต่ช่วงต้นปีนี้ผมยุ่งกับการซ่อมคอมต้องนั่งทำนู่นจัดนี่ออกไปออกมา แทบไม่มีเวลาได้นั่งปั้น CM เลยครับผมนะ แล้วก็ด้วยความที่ผมอยากจะเล่นตัวทามาโมคลอสผมก็เลยรอคุณเธอจนกระทั่งหนึ่งวันก่อน CM เปิด มีเวลาปั้นคุณเธอแค่วันเดียวเอง ก็เลยอาจจะทำคุณเธอไม่ได้ดีมากพอ ดังนั้น CM นี้ ไม่พร้อมอย่างมากครับผมนะ ถ้าผมจะแพ้แม่งไม่ใช่เรื่องแปลกเลย <laughs> แต่ก็มาดูกันว่าเป็นยังไงโอเคมา นี่เป็น CM ที่ผมเตรียมตัวน้อยที่สุดก็ว่าได้ เพราะว่ามันมันไม่ได้ด้วยแหละ มันมีปัญหาหลายอย่างเกิดขึ้นในชีวิต <laughs> นะ แต่ก็โอเคผมนะ ผมก็ไปนั่งทำมาผมนะ นี่คือ Tama Cross ที่ผมทำได้ ในช่วงเวลาที่มี ก็ stat มันก็ค่อนข้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ speed ก็ไม่เต็มเยอะมาก แล้วก็ VIT นี่ก็ไม่ถึง สี่ร้อยด้วยซ้ำแต่ได้rank S แล้วก็ power ถึง rank S แค่นั้นเอง ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวหลักไหวไหม เพราะคุณเธอเป็น main ด้วยนะ ต้องแบกทีม <laughs> นอกนั้นผมก็จะมีซัมเมอร์มาลาวเซน อันนี้ทำไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ เออก็เลยค่อนข้างโอเค แล้วก็อีกคนนึงจะเป็นเซยุนไก่ครับผมนะ เราพวก front นี่ก็จะพยายาม win ถ้าเกิด Tama ไม่เก่งมากก็หวังพวก front เข้าไป ให้พยายาม win ให้ได้แบบนี้ สังเกตว่าผมไม่ใช้โอคริสต์มาสกับผมนะ โอคริสต์มาสนี่ผมมีเอาไว้เป็นไม้กันหมา <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นแบบว่าถ้ามันไม่ไหวจริงค่อยขุดมาผมนะ แต่ว่าโดยรวมแล้วผมอยากจะเล่นตัว waifu มากกว่าที่จะเล่น meta ดังนั้น ถ้ามันไม่ไหวจริงผมจะขุดออกมา <laughs> แต่ถ้ามันไหวก็ไม่จำเป็นต้องใช้ขนาดนั้น มีไว้เผื่อๆไว้กัน <laughs> โอเค แต่ก็ไม่แน่ผมอาจจะเจอรัวๆก็ได้ เพราะว่านะ คนกำลังเห่อใช้โอคริสต์มาส ถ้าเกิดโอคริสต์มาสไม่ติดไม้ตายหรือว่าติดผิดจังหวะ ผมว่า Tama ผมน่าจะยัง win ได้ ตัว front ผมก็ไม่ได้แย่ ถ้าผมเจอโอคริสต์มาสต้องภาวนาอย่าให้ติดถูกจังหวะนั่นไงเจอแล้ว พูดถึงก็มาเลย แต่ไม่ใครเราแย่งเล่น Tama รอบนี้ Tama bad อีก โอคริสต์มาส rank S ด้วยผมนะทำเล่นไป เล่นๆไปเถอะ <laughs> โอคริสต์มาสมันมี อาร์ เอ็น จี ถ้ามันไม่ติดเราก็ยังโอเค ถ้ามันติด ulti ในจังหวะที่ถูกต้อง Triple Seven ในสนามนี้ก็ก็ไม่รู้ทำไงเหมือนกัน <laughs> โอเค let's go
各ウマ娘綺麗
ไม่มีใครเล่น front แข่งกับผม โอ้โอเค Tama ติด Uma แตน อยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างดี ต่ำกว่านี้เอออยู่ที่หกไว้จะดีมาก เพราะหลาย skill ที่ผมอัพคุณเธอมานี่ เอื้อกับการอยู่ที่หกลงไป ตอนนี้ยังไม่ติด skill อะไร แล้วก็ทามาโมคลอสจะมี skill โกเทลเฮลไฮคนนะผมอัพมาด้วย ถ้าคุณเธอติดช่วงกลางเกมเยอะๆโอเคโอกุริโกมาแล้วหนึ่ง แล้วตอนนี้ front ผมก็ยังนำวิ่งแข่งกันเองอยู่ข้างหน้า Tama ยังไม่ proc skill อะไรเลย โอ้มาแล้ว ramp up สวย ก็จะมี skill heal ช่วงกลาง ก็น่าจะ proc ต้อง proc ให้ได้สามมันจะได้โก ถ้าติดโกเทลเฮลไฮก็อาจจะมีลุ้นอยู่ ขึ้นมาค่อนข้างโอเค มีโกชิปแค่คนเดียวนี่ประหลาดใจ ผมนึกว่าจะมีคนเล่นมากกว่านี้ โอเค After School ก็ยังไม่ติด เทลเฮลไฮโก ติดเยอะแล้วนะสงสัยวิทไม่ถึงแน่เลยเพราะวิทมันไม่ถึงสี่ร้อยแน่ไหมวิทมันน้อยมากเลย อาจจะไม่ติด skill ที่ต้องการก็ไม่แปลกค่ะมา เอ้ย early start เนี่ยติดน่าจะติดครบแล้วแต่ว่าโกเทลเฮลไฮไม่ติดพอวิทน้อยเกินแสนได้ ถ้าไม่ติดโกเทลเฮลไฮอาจจะแพ้ผมนะ ตอนนี้ล่วงหายไปแล้วเนี่ยไม่ขึ้นมาอีกเลย ติดตั้งหลาย skill แมงหายไปแล้ว อือสเตทเวสเปิร์ขึ้นมาได้ไหมถึงที่หก จะมี moving part the beyond ไม่น่าได้แล้วน่าจะตายยาวโอเค ตอนนี้ก็ฝากความไว้ให้กับพวก front ทั้งหลาย โอกุริไม่ติดถ้าไม่ตายหรือติดไปแล้วผมไม่ได้สังเกตเมื่อกี้มัวแต่นั่งดู เออแต่ว่าซัมเมอร์มารูเซนผมขึ้นไปแล้วผมนะ ผมว่าซัมเมอร์มารูเซนผมค่อนข้างโอเคในรอบนี้ ติดตอนนี้เหรอ ติด no stopping me ถ้าไม่ตาย เฮ้ย ขึ้นมาได้ปะจากที่อยู่หลังสุด อ โวคลอสโนตโอ้โห หาย โอ้โอ้โอ้ เฮ้ย ขึ้นมาได้อยู่นะ แต่ว่าซัมเมอร์มารูเซนนะผมนะ ชอบแซวคุณเธอว่าไม่ค่อยได้ใช้ทั้งที่ มีคนพูดว่า meta อย่างนั้นอย่างนี้ แต่ผมว่าสนามนี้ค่อนข้างเก่งนะ เออ ผมก็เลยโอเค ได้เลิกใช้งานคุณเธอสักที <laughs> อุตส่าห์การันตีมา ซัมเมอร์มารูเซน ในสนามที่หลายคนอาจจะไม่เล่น front นะผมนะ ถ้าคุณเธออยู่ตำแหน่ง front ดีๆแหลมๆนี่คือก็อย่างนี้แหละ แต่ Tama ผมสังเกตแล้ววิทมันน้อยเกิน ถ้าผมมีเวลาต้องไปนั่งทำใหม่ อ่า มันไม่ติดอะมันติด skill กลางเกมเยอะนะ แต่มันไม่ติดโกเทลเฮลไฮเพราะวิทไม่ถึงนั่นแหละ ข้อเสียเยอะมาก อ่า ต้องไปนั่งทำใหม่ ใช้จนหมดโควต้าห้าตัว มันเพิ่มมาแล้วก็ยังใช้หมด อืม ถ้าวิทได้อีกหนึ่งสักสี่ร้อยมันจะอุ่นใจ พอสามเก้าเก้าไม่ไม่อุ่นใจทำไมไม่ต้องขาดหนึ่ง <laughs> เฮ้ แต่ถ้าติดครบทุก skill ผมว่าคุณเธอก็ชนะได้นะอ้อมีคนเล่น Tama ด้วยรอบนี้ แล้วก็โกชิปบาร์เลยเค จะขึ้นมาได้ไหมเนี่ย เขาเล่นฟอนต์ไหม no front โอเค ฟอนต์ข้างหน้าก็จะตีกันไป <laughs> เดี๋ยวนะแม็กควีนอนิเมะ เล่นฟอนต์ได้อยู่เนาะแม็กควีน นั่นเพจหรือฟอนต์น่าจะเพจ เออ น่าจะเพจ ไม่น่าฟอนต์หรอกมั้ง <laughs> Tama ตำแหน่งค่อนข้างดี แล้วก็ล่วงไปแล้วดูชมปุ๊บล่วงไปแล้ว <laughs> คุณเธอชอบอยู่หลังกว่าโกชิป เฮลเฮลไฮเนี่ยเซยุนเฮลเฮลไฮ Tama เฮลไฮโกไม่เคยติดเซยุนนี่ขยันติด ramp up ขึ้นมาโอเค ผมมี Early Start ramp up แล้วก็ติด skill heal มันจะติดไม่ครบด้วยแหละ เพราะวิทไม่เยอะ อ่า เวนได้ นิ่งอีกแล้ว Tama นิ่ง after school โอเค ติดอีกอันนึงน่าจะพล็อกแล้ว ถ้ามันติดนะ โอเค ตอนนี้ซัมเมอร์ผมพุ่งแล้ว ใช้ทาไม่ตายจะพุ่งเลยเตยุนนี่เหมือนมาเป็นตัวปล่อย ปล่อยมารู้พุ่งไปเฉย <laughs> ก็เซยุนไม่น่าชนะได้ โอ้ แอคเนตขึ้นมา อู้แต่ผมติดตอนนี้เหรอ ติดตอนนี้จังหวะดีนะ แล้วก็ติดเทลไนพร้อมกันผมนะ อันตีแล้วก็เทลไนโก skill เทลไฮพร้อมกันแบบนี้คือดีมาก จังหวะแหลมมา แล้วก็ติด spurt นี่คือยาวนะ ถ้าติด spurt นี่คือจบเลยนะ Tama พุ่งแล้วนะ เตล spurt let's go แล้วก็ no stopping me อีกรอบ ถ้าติด no stopping me ด้วยนี่คือพุ่งแน่นอน แต่เอาเข้าจริงไม่พุ่งเท่าไหร่เว้ย คนอื่นแม่งแรงกันจังวะ เออ ขึ้นไปติด no stopping me ไหมอืม no stopping me no stopping me come on no <laughs> แต่ว่าซัมเมอร์ผมล่วงแล้วเหรอล่วงไปแล้วชิบหาย เวไอ้ Tama บอกขึ้นมาแล้ว ดูเอลลิงด้วยนะกัดผมเยอะอยู่นะ กัดสี่ร้อยอยู่เออ Tama เออโอ้ no stopping me ตอนท้ายแล้ว go baby โอ้ no ตัวเตี้ยอีกแล้ว Tama ตัวเตี้ย ถ้า speed ผม max น่าจะแซงได้ แต่ว่า speed ผมมันน่าจะหยุดแค่นั้น เพราะว่ามันพันหนึ่งร้อยสามสิบ อ่า เวลาน้อยครับผมนะต้องเข้าใจ แต่สำหรับใครที่อยากโชคดีเหมือนผมครับผมนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เม้นเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยครับผมนะ ดวงผมอาจจะส่งผ่านไปให้พวกท่านถ้าเกิดท่านกดโอเค มันศักดิ์สิทธิ์จริงนะบอกให้ ถึง Tama จะมาไวก็ไม่แน่ใจรอบนี้จะมีเวลาทำไหม รอบนี้คือน้อยจริงๆอย่างที่บอกไป ปัญหาเยอะ <laughs> ปัญหาชีวิตเยอะ คอมพังบ้างอะไรบ้างในช่วงต้นปี เวลามันก็มีพอสมควรแต่ว่าไม่ได้ทำเยอะเท่าไหร่ แต่ Tama มันก็เวลาน้อยอยู่แล้วไม่เวลาให้ทำอะไรอยู่แล้ว แต่เมื่อกี้ติดทุกอย่างนะก็ยังแพ้แปลว่าผมลืมดู stat โกชิปน่าจะเก่งก็ได้แรงเอสป่ะไม่แน่ใจลืมดู
美しい。
อาจจะเก่ง
スタート。
ติดทุกอย่างเลยเมื่อกี้
各Umamusume 揃って綺麗なスタートを切りました。
これは位置取りが熾烈になりそうですね。
แต่ซัมเมอร์นี่ล่วงไวไม่รู้ล่วงไปได้ยังไง
セイウンスカイとマルゼンスキー、このふたりが競り合っているぞ。
หายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้เรื่องเลย
タイ通りの結果を出せるか。一番人気成田大臣、まもなくだいよんコーナーカーブ。
อามาอูมาแตน
長丁場のこのレースですが、マルゼンスキー早くも先頭に躍り出た。続いてセイウンスカイ、激しい先頭争い。さんばん手ライスシャワー、その後ろにメジロライアン、ごばんめにはちばんオグリキャップ、さらにライスネイチャー。
ปอสตักเกิล เซยุนอาจจะ stamina ไม่ถึงถ้าโดนสปอตตักเกิล stamina รู้สึกว่าจะน้อยอยู่เซยุน แต่ซัมเมอร์นี่ยังไงก็น่าจะถึง ผมปั๊มมาเยอะอยู่
まずはいち周目、正面スタンド前に入ったろくばんオグリキャップ、並びかけてきた。
เซยุนไม่ถึงไม่เป็นไรเพราะว่าเป็นตัวถีบ
内からタマモクロス、それを見るように成田大臣、成田大臣、果たしてどうでしょうか。
ส่วนใหญ่มาเป็นตัวถีบซัมเมอร์ขึ้นมากกว่า
馬場状態を確認しながら走っている感じですね。まだ本気ではないですよ。
ตอนนี้โอคริสต์มาสยังไม่เห็นชนะนะ
マルゼンスキー快調に飛ばしていきます。順位を切り替えていきます。
โอคริสต์มาสนั่นเอ็นเหรอเอ็นหรือเลดอยู่ฝรั่งเลย
いちコーナーからにコーナーへ向かう。現在いちばん手はマルゼンスキー、続きましたセイウンスカイ、ライスシャワー、さんばん手、この後さん、よん馬身開いてはちばんオグリキャップ、外にライスネイチャー、少し離れて成田大臣、そのうち並んでメジロライアン、その後ろからろくばんオグリキャップ、少し離れてタマモクロス、マルゼンスキー先頭を進みますが、これは正解でしょうか。
ก็น่าจะมีคนเล่นโอคริสต์มาสเอ็นแหละ Tama กูท้ายเลยแม่งมันขนาดนั้นเลยเหรอวะ <laughs> มันขนาดนั้นเลยเหรอ power ก็พันกว่านะ มันจะมันจะอยู่ ต่ำ ตมขนาดนั้นเลยเหรอ เนี่ยติดครบสามมาแล้วแต่ว่าไม่ติด ไม่ติดเทล นาย
立ちはものいい走るわよ。
ส่วน ulti ก็อาจจะต่ำไปแบบ
マルゼンスキー、彼女の脚質には合っていますね。
ถ้าอันดับแปดมันต่ำไปมันจะติด ulti ไหมนะ
先頭は依然マルゼンスキー、に馬身リード、に馬身さん馬身開いてセイウンスカイ、だいにコーナーを抜け向こう正面に入った。先頭は変わらずマルゼンスキー、先頭から大きく離されてにばん手はセイウンスカイ、残りせんメートルを通過。
ถ้าติด ulti ก็น่าจะติดเทลนาย แต่ไม่ติดแล้วมั้งดูจากสภาพแต่ตอนนี้ซัมเมอร์ผมยาวอะ ผมว่าซัมเมอร์ผมอาจจะ win โอ้นี่ไงติดแล้ว
陣内ってな。
ติดนี้ปุ๊บวู้อย่างเท่แล้วติดพร้อมเทลนายใช่มันชอบติด ulti พร้อมเทลนาย
さんばん手にオグリキャップ、その後ライスシャワー、いち馬身離れてライスネイチャー、それを見るようにタマモクロス、いち馬身離れてメジロライアン、そして成田大臣、その後ろろくばんオグリキャップ、さあ
แต่อยู่ไกลมากมันจะกลับขึ้นมาทันหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวค่อยขึ้นมาแล้ว no stopping me ในจังหวะนี้ด้วยจบครับผมนะ ผมว่า Tama น่าจะ win รอบนี้เนี่ยแหละจังหวะที่เรารอคอย
タマモクロス、このまま一気に差しに行くのか。先頭マルゼンスキー、レースはよどみなく進んでいます。
ผมว่า Tama น่าจะ win รอบนี้ว่า no stopping me จังหวะนั้นแล้วคือแล้ว
だいよんコーナーカーブ、
ウマ娘たちがどう動くか目が離せません。
front แม่งยัง ยังไกลเลยอะ
この直線で勝負が決まるぞ。
ข้างหลังน่าจะตามไม่ทันด้วย
まだ差がある。ここから先頭を捉えることが出てくるのか。最終コーナー、最初に立ち上がったのはマルゼンスキー、追いすがるタマモクロス、マルゼンスキー、速い速い、もはや予想上ない。
ทามาน่าจะ win ลองเอ็กก็มี speed น้อยจริงๆ แต่ว่า น่าจะ win นะ come on โอ้ โอโกริไทอัมเป็นพอล
にひゃくを通過、マルゼンスキー、このまま最後まで行ってしまうのか。タマモクロス、食い下がるマルゼンスキー、追いすがるタマモクロス、ふたりもつれたままゴールイン。
ยาทามาโมครอซาอี ไม่ทัน แต่ซัมเมอร์ win speed ไม่ max ใช่ไหม speed พันหนึ่งร้อยสามสิบแม่งแย่อย่างนี้เนาะ
スキー
ตูต้องทำใหม่เสร็จนี้ต้องไปทำใหม่จริง
次もまたかっ飛ばすわよ。
แต่ซัมเมอร์ก็ยังแบกได้ผมนะซัมเมอร์นำห่างจริง เออรอบนี้นี่คือยาวเลย ไปมาซัมเมอร์มาลูเซนจะแบกผม นินทาคนเทไว้เยอะสุดท้ายก็มาแบกตู <laughs> ขอลบความเห็นลบๆแง่ลบกับของเธอไปหมดกับผมนะคุณเธอช่วยผมได้มาก ในช่วงเวลายากลำบากไม่ค่อยจะมีเวลานั่งฟาร์มนั่งปั้นตัวดี คุณเธอมาแบกผมแล้ว thank you มาก อีกรอบหนึ่งชนะอีกรอบหนึ่งเขารอบสองมันก็น่าจะได้มั้งผมไม่เคยกังวลรอบหนึ่งไม่กังวลรอบสอง แต่รอบสองผมต้องมี Tama ใหม่จริงแต่รอบนี้ Tama ได้ที่สองเฟฟแล้ว
美しい
มาลุ้นว่า Tama จะ win สักครั้งไหม
スタート。各ウマ娘綺麗なスタートを切りました。
<laughs> ทุกคน late หมดที่หาย
みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。
แต่ no front ไม่ค่อยมีใครอยากจะเล่น front จริงๆเนี่ย
期待通りの結果を出せるか。
เห็นแต่ซัมเมอร์มารูเซนมันชนะ front ได้นะหลายคนอาจคิดว่าสนามรอง front อาจจะไม่มีทาง win
一番人気マンハッタンカフェマルゼンスキー快調に飛ばしていきます。だいよんコーナーを進んで直線へ向かう。
ถ้าเจอพวก front เทพๆนี่ขึ้นมาไม่ทันกันหมดเลยนะ
さあハナに立ったのはマルゼンスキー。このままリードすることができるか。続いてセイウンスカイ、マルゼンスキーとセイウンスカイ、序盤からやり合っています。
เออ อยู่สองคนนี้เขาวิ่งคู่กัน เป็นคู่จิ้นอยู่สองคน
いいライバル関係になりそうですね。
先頭がやや早いのか間延びした展開です。
ไม่มีใครตามมา
仕掛けどころの難しいレースになりそうですね。
いち周目の直線、スタンドの大歓声に迎えられながらウマ娘たちが走り抜ける。
Tama ติดทุกอย่างหลายครั้งแล้วแต่ยังชนะไม่ได้ก็แปลว่า speed ผมไม่น่าพอแล้วพันหนึ่งร้อยสามสิบ
先頭マルゼンスキー、レースはよどみなく進んでいます。
เอาจริงผมมีอีกทามาหนึ่งที่
続きましたセイ ウンスカイ、大きく離れてはちばんメジロライアン、外目をついてごばんメジロライアン、ゴールドシップ追走。さあいちコーナーからにコーナーへ向かっていくウマ娘たち、
speed max แต่ว่า VIT มันต่ำตมมากก็เลยไม่เอามาใช้ แล้วก็ stam ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวรอบต่อไปมาลองดู คือผมทำไว้
順位を切り替えていきます。現在いちばん手はセイウンスカイ、いち馬身差マルゼンスキー、後からはちばんメジロライアン、よんばん手にはゴールドシップ、さらにオグリキャップ、それを見るようにナイスネイチャー、すぐに続いてごばんメジロライアン、タマモクロス、並びかけてきた。少し後ろからマンハッタンカフェ、意気揚々と先頭を行きます。
หลายตัวอยู่ Tama แต่มันไม่สมบูรณ์สักตัวเลยมันขาดนู่นขาดนี่ <laughs> เรื่องปกติเนาะ แต่ขึ้นมาถึงอันดับหก after screw ตอนนี้ก็ติด ulti
フィーバーす るわよ。
ulti combo เทลไนเหมือนเดิม ล่วงไปแล้ว
かかってしまっているかもしれません。
จะติดหรือเปล่าก่อน
息を入れるタイミングがあればいいですが。
向こう正面に入って先頭はセイウンスカイ、さらにセイウンスカイ、それを見るようにマルゼンスキー、さらにははちばんメジロライアン、残りせんメートルを通過。
เทลไนติดแล้วผมนะแต่ ulti ไม่ติดชิด ขึ้นมานิดนึงติดไหม อันดับห้าแล้ว ถ้าอันดับห้าเรามี Moving Part Beyond ได้ติดมั่งหรือยัง <laughs> ที่เสิร์ฟเมจิโร่โดบ้า
そしてゴールド シップ、あとはタマモクロス、外にはマンハッタンカフェ、内オグリキャップ、外を回ります。ナイスネイチャー、内から内からごばんメジロラ イアン、マルゼンスキー、先頭を進みますが、これは展開でしょうか。
เตเวสเปอร์แล้ว Moving Part Beyond โอเค แต่ ulti ไม่ติด
マルゼンスキー、彼女の脚質には合っていますね。
แต่บางทีมันก็ไปติดช่วงท้ายเหมือนกัน
ゴールドシップ徐々に進出、
แล้วแต่อารมณ์ แต่ซัมเมอร์ล่วงแล้วโหโกชิปแม่งมาไวไปนู่นแล้วเหรอแม่
さらにゴールドシップ、まもなくだいよんコーナーカーブ。
勝負どころ、最後の直線へとかけていきます。
ตามทันแล้วมั้งเนี่ย แต่ Tama พยายามจะขึ้นอยู่ผมนะแต่โกชิปมันไปขนาดนั้นตั้งแต่ตอนนี้มันจะโอ้แต่ no stopping มีด้วย
まだ差がある。ここから先頭を捉える人は出てくるのか。最後のコーナー、先陣を切ったのはゴールドシップ、タマ
มันไปขนาดนั้นจะมีใครตามโอ้ ulti
無人がいってな。
แต้ม Tama บอกไม่ยอมแพ
ゴールドシップ強い強すぎる、完全に抜け出した。
้อู้ไวไลนิ่งริ ว
残りにひゃく、さんばん手争いははちばんメジロライアン、マルゼンスキー、ゴールドシップ、
แต่ speed ไม่ max อะโกชิปเนี่ยจะเก่งก็ได้ผมจะไปดู stat ถ้าทามาผม max speed แม่งจังหวะเมื่อกี้อาจตามทันก็ได้อ่า
差し色は衰えない。ゴールあとちょびっとやったな。
ที่สองหลายรอบอยู่นะ โกชิปเก่งเหรอ S ป่ะ A ธรรมดา A บวกธรรมดา ขอดูหน่อย มันขึ้นไปขนาดนั้นได้ยังไง stat ก็ไม่ได้ขนาดนั้นด้วยแต่วิทเยอะใช่ อ่าฝาก stam ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นใช่ไหม แปดร้อยพัดโกล จริงผมก็มี Tama stat ประมาณนี้แต่มันไม่มี skill heal โกไง อืม ไม่มีแม้แต่ลองเอส
みんな
เดี๋ยวผมไปดูว่ามันมีตัวที่ไม่ใช่ลองเอสที่มัน
楽しいレースをしましょう。
stat แหลมๆไหม อาจจะมีบางตัวมั้ง ไม่แน่ใจ เมื่อกี้ไม่มีลองเอสด้วยนะ stat ก็ไม่ได้ max วิทแต่วิทเยอะ อ่า วิทแม่งสำคัญจริงแหละ ผมรู้สึกว่ายิ่งเวลาผ่านไปวิทยิ่งสำคัญขึ้นเรื่อยๆ ทำเหมือนสมัยก่อนวิทไม่ค่อยมีนี่ ล่วงเลย
ろくばん人気はろくばん。
และ Tama ก็ดัน bad จบซะละมั้งเนี่ย รอบนี้มันจะลำบากผมเนี่ย อย่างที่บอกไปผมไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย
さあゲートが開いた。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。
แต่ก็ยังมีเวลาอยู่ยังมีเวลาแก้ตัว
これは位置取りが熾烈になりそうですね。
ななばんオグリキャップ、現在最高峰、失策、はたまた狙い通りか。
รอบสุดท้าย
直線勝負にかけているんでしょう。中盤に期待です。
ก่อนที่เราจะเร่ง
だいよんコーナーカーブ、マルゼンスキー快調に飛ばしていきます。
เนี่ย สปอร์ตสตั๊กเกอร์ แล้วก็รีบวิ่งกันไปอยู่สองคน แต่ถ้าโกชิปแม่งแรงจริงฟอนต์มันก็ไม่อยู่อย่างที่เห็น
先頭はマルゼンスキー、単身で飛ばしていきます。にばん手の位置で先頭を伺うのはセイウンスカイ、そしてななばんオグリキャップ。
มันแซงฟอนต์ตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ ตั้งแต่เนิ่นๆเลย
いっ周目の直線、スタンドの大歓声に迎えられながらウマ娘たちが走り抜ける。
Tama ตำแหน่งดีทำไมคลิกอยู่ตรงนั้น
ななばんオグリキャップ、ペースが速い、前から大きく開きました。縦長の展開だ。
คลิกเอ็นเหรอ ดูขึ้น Tama ขึ้นสูงหรือคลิกมันลง
タマモクロス上がっていきます。
スタミナを切らさないか心配です。
ต่ำเกิน ติดลัดด้วย
依然としてマルゼンスキー続きました。
สแตมสแตมเกือบพัน
セイウンスカイ、大きく離れてななばんオグリキャップ、いちコーナーからにコーナーへ向かう。
Tama สแตมเกือบพัน ติดลัดไม่น่าใช่ปัญหาขอแค่ติดสกิล after สคูสโต
順位を振り返っていきます。依然先頭はマルゼンスキー、続いて
มันจะติดหรือเปล่าก่อน
セイウンスカイ、そしてななばんオグリキャップ、よんばん手
ไม่ติดสกิลกลางอะไรเลยโอ้โหเอ้ยวิทน้อยแม่งปัญหาหนักจริง
スーパークリーク、すぐに続いてさんばんオグリキャップ、いち馬身離れてゴールドシップ、内をついてタマモクロス、
กว่าต้อง sacrifice power เพื่อเพิ่มวิท
その後からアグネスタキオ、よん馬身離れて成田大臣、意気揚々と先頭を行きます。セイウンスカイ、
ดูจากสภาพ และมา after school store ไม่
どうでし ょうこの展開。
ちょっとかかり気味かもしれないです。
ติดเลยเหรอ สกิลฮิลแล้วติดลัดด้วยนะ มันจะไม่พอแล้วมั้งเนี่ย
一息つけるといいですが。
向こう上面に入って先頭からしんがり。
โอเค Tama ติดอันนี้ ก็น่าจะติด เทลไนไม่ติดเทลไนรอบนี้ โอ้โห
先頭は変わらずセイウンスカイ、いち馬身離れてマルゼンスキー、残りせんメートルを通過。さんばん手にはななばんオグリキャップ、
ไม่ติดโกเทลเทลไฮรอบนี้อีกเวนจริง แต่ว่าตำแหน่งค่อนข้างโอเคสเปิร์ต early start
さらにはさん ばんオグリキャップ、
สเปิร์ต moving part and beyond ติดสองอันก็พุ่งได้อยู่เหมือนกัน
差がなくゴー ルド シップ、そのうち並んでタマモクロス、あとは
อู้อ้าวเซยุนรอบนี้นำเหรออู้พุ่งงั้นน่ะ เซยุนผม
に馬身さん馬身開いてアグネスタキオ、さん馬身差成田大臣、
stat ก็เอาเรื่องอยู่นะ เออถ้านำได้นี่
セイウンスカイ、
โดนแซงไปแล้วแหม่กำลังจะชมเลยฮะ
先頭を進みますが、これは正解でしょうか。
セイウンスカイ彼女の脚質には合っていますね。
โอ้ยโอโกริยังติดจังหวะดีปะ
まもなくだいよんコーナーカーブ、
ไม่ไม่ไม่อาจจะไม่ดีนั้น
内から来るか外から来るか、最後の局面です。
ยังขึ้นมาได้อยู่ Tama ยังขึ้นมาได้
ゴールドシップ、ここで抜け出した。
เนี่ย
中山の直線が短いぞ。
ผมเชื่อว่าถ้า Tama ผม speed เต็มแม่งชนะหลายรอบแล้ว
後ろ馬たちは間に合うか。さあ残りの直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。ゴールドシップ、足色は衰えない。残りにひゃく、ゴールドシップ、リードはに馬身。にばん手争いはタマモクロス、
ที่แพ้หลายๆครั้งเพราะ speed ไม่เต็ม come on Tama เย้ ถ้าจะ win มั่งไหมโกชิปแม่งอ่า
さんばんいっ着でゴールイン。実力。
speed ไม่เต็มมันไม่ดีใช่ไหม โอเคผมมีอีกตัวหนึ่งที่ speed มันเต็มแต่ว่า VIT มันน้อยโคตร เดี๋ยวจะมาลองดู speed ก็ไม่เต็มนะ แต่ VIT อะเออ VIT แต่ผมไม่มีตัวที่ VIT แหลมๆนี่ อ่าโหนี่สี่ speed แล้ว ก็ไม่ได้แย่นะเอาจริง คนนี้ไม่มีพวก skill เลดปั๊มหรือว่า moving part เลย โอเค ผมจะลองเอา Tama อีกตัวหนึ่งมาดู
楽しかったね、トレーナー。
กดผิด อืม แต่ที่บอกไว้ผมทำมาอยู่แต่ว่ามันมันก็ไม่มีอะไรที่มัน maximum ขนาดนั้นแหละ อ้าว ยังไม่กดของสมบัติเลย เออ ขอกดกัน
ありがとう。
ผมจะลองอีกเอาอีกตัวหนึ่งมา แต่ VIT แม่งน้อยทุกตัวที่ทำมาคือ VIT น้อยทุกตัวแล้วจริง เนี่ย VIT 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 อันนี้ถึงนะ แต่ดู speed <laughs> God damn เนี่ยอีกคนนึงก็เป็นเนี่ย speed เกือบ max VIT สามแปดเอาจริง VIT ก็ไม่ห่างก็ไม่ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่ ลองไหมล่ะ ก็ลองได้ speed เยอะกว่า
サジタリウス杯、
บางทีพันหนึ่งเก้าสิบกับพันหนึ่งสามสิบมันจะ
大きな大会です。誰を出走登録しますか？かっ飛ばすわよ。
ต่างกันไปจริงๆ เนี่ยคือไปทำใหม่แต่ว่า ก็ไม่ได้ดีเดย์ อ่า ทำเป็นเน้น power เออไอตัวที่ผมใช้เมื่อกี้คือเน้น power ให้มันถึงพัน หรือว่าเน้นวิทดีกว่า ว้ามี ก็มาดูผมนะว่ารอบนี้ทามโมจะชนะไหมคุณเธอ speed พันหนึ่งเก้าหกเกือบ max โอ้โหเจอ rank S
ろくばん
<laughs> จะ win เนี่ยเข้าไหม
ななばん。
แล้ว mood คุณเธอก็ไม่ค่อยอยากจะดีเลย อ่ะรอบนี้ผมกดเร่งกันแล้วกัน เรากดค่อยๆดูไปแล้วรอบนี้จะกดเร่ง ไม่มีโอคริสต์มาสแล้ว โอเค
スタート。
พุ่งไปเลยแมกนัม คุณเธออยู่หลังสุดเลยผมนะแถมตอนนี้ หลังหนักกว่าเดิม ทริกเรีย คอร์เนอร์ ทริกเรียมาเพื่อให้มันติดเทลเฮลไฮเฉย ตอนนี้ยังไม่เห็นสภาพว่าจะติดหรือไม่ แต่ซัมเมอร์มารูเซนพุ่งไปแล้ว Tama หายไปเลยผมนะอยู่หลังสุดนู่นมันเกิดอะไรขึ้นวะนะทำไมมันขนาดนั้นวะนะ <laughs> รอบนี้คือหายยาว แต่ซัมเมอร์ยังพุ่งอยู่ แอคเนตขึ้นมาทำไมอุ้ย ซัมเมอร์แบกครับผมนะ แต่รอบนี้ Tama หายยาว
気持ちいい風。
What the fuck
今またかっ飛ばす
โฟกัสคลิปนี้จะเป็น Tama แต่ว่า damn it man ผมจะพยายามนะผมจะไปปรับ หรือใครมีคำแนะนำปรับส่วนไหนก็บอกผมได้ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นค่าวิทย์นี่แหละ วิทย์ยังไงไม่ต้องสี่ร้อยบวก ยิ่งคุณเธออยากจะต้องติด skill กลางเกมเยอะๆ มันยิ่งต้องสี่ร้อยบวก อย่างต่ำด้วยนะเอาจริง แมดแมนแมน
いちばん
โอเค รอบนี้เธอไม่
ごばん人気。
まずまずの仕上がり。
มูดไม่ล่วง แต่ไม่รู้จะ win ไหม เนี่ยคือเอาจริงๆ ถ้าเกิดพวกท่านปั้นโกชิปจะง่ายกว่าด้วยเนี่ย เอาจริง ถ้าไม่คิดอะไรมากปั้นโกชิปนี่ง่าย
今スタートが切られました。各馬娘綺麗。
ง่ายโคตร เทียบกับปั้น Tama ให้ออกมาดีๆ แต่เพื่อไวฟูความรอ คุณเธอขาดอะไร คุณเธออยู่หลังกว่าตัวที่แล้วอีกนะ หลังมากๆเลยแบบขึ้นไม่เห็นขึ้นมาเลย จะติดอันตีกับเขาไหม แปดยาวเลย โอ้ โอ้ติดพร้อมกันนะผมนะ ติดแล้วขึ้นมาได้ปะ แต่ซัมเมอร์มารูเซนมันก็ยังจะแซงขืน โอ้กราดขึ้นมาอามาเกือบขึ้นได้
次は前を譲らないわ。
กราดวันเดอร์วิน กราดเลดใช่ไหมโอ้นี่ทีมออสตาเลดอะ ไม่กราดเพจวัด เจอของแปลครับผมเนี่ย แต่ดูแล้ว Tama นี้ก็จะไม่ไหวโอเค ตอนนี้ข้อเสียคือ Tama ผมยังไม่ไหว ผมจะไปทำเพิ่มผมนะ เดี๋ยวท่านคอยดูตอนรอบชิง รอบชิงผมจะมาแก้มือ ขอเวลาผมเพิ่มหน่อย <laughs> ซัมเมอร์ผมน่าจะโอเคแล้ว เตยูจริงๆไม่ค่อยโอเค แต่ว่า หลักๆหน้าที่ก็ทำให้ซัมเมอร์เฉย ช่วยดันซัมเมอร์ขึ้น ดังนั้นไม่ได้ดีก็ไม่เป็นไร
きゅうばん人気は
ที่ต้องเน้นที่ผมคิดว่าต้องเน้นก็คือซัมเมอร์มารูเซนแล้วก็
ごばん玉
Tama ให้มีโอกาสชนะ เพราะนั้นตอนนี้ยังไม่ชนะ โอ้โห เจอโอโกริคริสมาสองตัว
今。
Tama ยังไม่เคย win เลย เดี๋ยวเดี๋ยว เออเซยุนโดอะไรอยู่คนเดียว จะบอกว่าซัมเมอร์เปอร์เซ็นต์หายไปไหนเนี่ยเอาเอาตายตาย ออกตัวไม่ได้อะไม่ติดกาวเวิร์กอะสงสัย ออกตัวมาไม่ได้มันตายยาวทีนี้ขึ้นมาไม่ได้อีกเลย เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นหายไปไหนไม่รู้ซัมเมอร์หายแบบนึกว่ามีฟอนต์อยู่คนเดียว แล้วก็หายยาวหมดเลยเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ แต่ว่า Tama ขึ้นมาอยู่ Tama moving ไฟยอนวี no stopping me อีกเอา อืมตอนนี้ Tama speed เยอะด้วย speed เยอะนะรอบเนี้ยกูขึ้นได้ด้วย เห็นไหม เออตัวที่แล้ว ติดทุกอย่างขึ้นมาไม่ได้แต่รอบนี้ อืม
なにわの
ยังชนะอยู่สักรอบเว้ย หลักๆ speed ต้องเกือบ max ใช่ผมว่า speed อันนั้นแม่งน้อยเกินจริง
やってろや。
speed พันหนึ่งเก้าสิบขึ้นมาได้ โอเค โอเค ยังมีความหวัง ยังมีความหวัง <laughs> ชนะแล้วผมนะอย่างน้อยในคลิปนี้ Tama ชนะสักครั้ง อย่างที่บอกไปว่าคุณเธอไม่ได้ meta นะครับผมว่าโกชิปเอาจริงความสามารถโดยรวมโกชิปนี้ทั้งความง่ายการปั้นแล้วก็หลายอย่างนี้ ง่ายกว่าเยอะเลย แต่เพื่อความสวย <laughs>
にばんタマモクロス、きゅうばんに。
คุณเธอเฟฟนายตลอดเลยแม่งค่าเรตติ้งค่อยดีอยู่ที่หมื่นสองมันคือแบบ เข้า A บวกแค่นิดเดียวจริงๆเกือบตกไปเกรด
美しい青。
A ด้วยซ้ำ
今スタートが。
เดี๋ยวค่อยไปปั้นใหม่ เราเห็นถึงความหวังแล้วอืมถ้าปั้นดีๆมีความหวัง ซึซึกะเหรออ๋อมาดันให้ซัมเมอร์มารูเซนได้เลยแต่ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าซัมเมอร์ผมแซงก็ถือว่ามาช่วยซัมเมอร์ผมแทนนะเว้ย โอ้อ้าวชิมหายเลยซัมเมอร์กูโดนแซง win สิเว้ยย้ายมันแซงมันใช้ step จะใช้ step ซาสึกะดันโอ้แล้วเป๊ะมากด้วยกว่าจะต้องลอก เดี๋ยวดูก่อนว่า stat ยังไง เวเนยซาสึกะดันผมเกือบจะแย่งการดันได้โอ้แต่โอโกริแซง
まあまあの出来だったんじゃない？
ถ้าเกิดว่าผมแย่งได้จะหล่อมากแต่แย่งไม่ได้เวน แต่ทีมนี้น่ากลัวเหมือนกัน ซึซึกะเป็นไง อืมวิทเยอะอยู่นะ เดี๋ยวนะ ไม่ได้ผมนึกว่าจะเล่นแบบ debuff นี่เอามาเพื่อจะ win ได้เหรอ มันเป็นไปได้เหรอ ผมนึกว่าซึซึกะเวลาเล่นเอามาบล็อกแล้วก็ debuff นี่คนนี้เขากะจะ win เลยเนี่ยทำเล่นไป มันเป็นไปได้เหรอ
さあ皆さん、出番ですよ。
เอามารอบสุดท้ายครับผมนะผมขาดก็มาดูว่าผมอาจจะชนะรอบนี้แล้วก็จบเลย ที่เหลือก็ชิล ยังไงแต่ยังไงผมจะพยายามปั้น Tama ที่ดีกว่านี้มา ตอนนี้รู้แล้วแหละว่ามันไม่ดีพออย่างมาก ผมจะพยายามปั้นให้ดีกว่านี้มา ผมอยากจะพา Tama ไปรอบชิง
きゅうばん人気はいちばん
มันเป็นไปได้ผมแค่ต้องปั้นให้ดี
タマモクロス。
อาจจะไม่ง่ายแต่มันเป็นไปได้
次へスタート。
หลักๆผมมัวแต่จะเอาลองเอสด้วยหลายๆครั้งเวลาปั้นแล้วมันไม่ให้ลองเอสผมออกเลยอย่างเงี้ย เออ บางคนก็เจอใช่ไหมพวกไม่มีลองเอสบางคนก็ชนะผมอาจจะเน้นมากไป ยึดติดกับลองเอสมากไปอะไรอย่างเงี้ย ไม่งั้นมันจะมีตัวเหลือมากกว่านี้ส่วนใหญ่ที่ไม่เห็นผมทำไว้หลายตัวแต่ว่าที่มันไม่อยู่ในคลังเพราะว่าส่วนใหญ่ผมลบ <laughs> ลบตอนไม่ได้ลองเอสรอบนี้หายเลยแค่ โอคริสต์มาสได้ของดีอะ น่าจะติดจุดดี
まあまあなんじゃないでしょうか。
ไม่น่าวิน แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมนะเดี๋ยวเหลืออีกสองรอบนี้ผมจะเก็บไว้ใน เอาไว้ผมปั้น Tama ใหม่มาแล้วจะลองแข่งอีกที ผมพอจะเข้าใจผมขาดอะไร มันก็ไม่มีเวลาปั้นจริงๆ <laughs> เออผมจะขอเวลาเพิ่มเพื่อปั้นคนเธอมาให้ดีให้ได้คอยดู <laughs> ก็โอเคใครชอบคลิปนี้ไลค์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจผมยังไงใครอยากดูผมทำอะไรกดไลค์กดบายหมายกูดไนท์